ป่าสันติบนครับแล้วก็ลงเตอร์มาจีนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สันติบนครับ
อยู่ที่อุบลเลย มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมบ้างตอนนี้
ก็ช้างมะนาวครับแล้วก็ดอกไม้ไฟครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะ ตอนนี้เราอายุ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อย
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
ๆเรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้ว แวววาว เคยต่อยกันมาไฟต์หนึ่ง
ครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ที่รังสิต
รังสิตวันนั้นผมเป็นไง
ก็ชนะมา
ชนะเขามาเนาะ วันนั้นต่อยยูเวทร้อย
ร้อยสิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้มาต่อยร้อย
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามเอาวันนั้นร้อยสิบสี่วันนี้ร้อยสิบสามก็ลงมาปอนด์หนึ่งแล้วเมื่อเช้าเรามาเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินอยู่จุดห้า
จุดห้าก็เดี๋ยวมาวิ่งเอาตอนเช้านะ
ครับ
แล้ววันนั้นชนะเขาลูกไหนจำได้ปะ
ก็แข้งซ้ายครับ
อืมแล้ววันนี้คิดว่าวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปตามเกม
ต่อยตามสไตล์นะล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่
ที่นี่วันนั้นต่อยกับ
กัปตันทีมครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
ออกไปไปคะแนนไปเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าด้วยวันนี้ ร้อยสิบสามนะ
ครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหา
ไม่
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เป็นร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะนะ
ครับ ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็สามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เกือบร้อยแล้ว
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ดอกไม้ป่าคืนนี้ด้วยครับเต็มที่ครับผม
อ้าวขอโชคดีนะขอบคุณมากครับโอเค
นะครับแวววาววอจิตปทุมครับหรือว่าวอวังผม
ไฟ อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมายี่สิบกว่าวันแล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วอวังผมครับ
ก็อยู่ที่เดิมแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้าง
ก็มีน้องๆที่ค่าย
พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบเจ็ดแล้ว
เราสูงเท่าไหร่แล้ว
ประมาณร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเรามวยสไตล์อะไรครับ
ปล่อยห้าสิบสี่ ในฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับดอกไม้ป่าเคยต่อยกันยัง
เคยครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
รังสิตครับ
เป็นไงมั่ง
ไม่รอบแพ้เขามา
ออกมาแพ้คะแนนวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่ก็วันนี้มาเหลือร้อยสิบสาม วันนั้นไปแพ้เขาลูกไหน
แพ้เขาเร็วกว่ายกสี่
อ๋อเขาเด็กมันแบบเขาไวกว่าเราใช่ไหมแล้ววันนี้มาเจอกันไฟที่สองเราวางเกมวางแผนไงดี
ได้สอง ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามตาเราไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธกันบนเวทีทีหนึ่ง
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ล่าสุดต่อยญี่ปุ่นครับแพ้
ออกไปต่อยญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้าง
ครับ แพ้ครับ
พาแพ้คะแนนเวทเท่าไหร่ไปต่อยญี่ปุ่นมา
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองด้วยมันตึงไปหรือว่าไง
ไม่ครับว่า
หรือว่ามันอากาศ
ไม่รู้นะ
แต่แพ้เข้ามาเนาะแต่วันนี้เลยต้องมาแจ้งเกิด
ครับ ครับ
แล้วมาล้างตาด้วย
ครับ
อย่างวันนี้ร้อยสิบสามเมื่อกี้เราขึ้นสอบแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินอยู่จุดเก้า
จุดเก้าคือเหมือนวิ่งตอนเช้านะร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้คิดว่ามาล้างตาได้ไหม
อะไรนะ
วันนี้คิดว่ามาล้างตาผ่านไหมวันนี้
น่าจะได้
ประมาณไม่ได้นะไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็ร้อย
หลักร้อยบวกเราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์นะครับเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนพร้อมมาล้างตาแล้วชนะกับค่ายนะอ่ะขอให้โชคดีครับขอบคุณมากน้องชายครับ